เชื่อมโยงสัญญาณนิดนึงนะคะ พวกเราได้ยินครูอ้อยไหมคะ ตอนนี้ครูอ้อยและพี่ๆมาไลฟ์จาก ลูเซิร์นนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังยืนอยู่ อ้าว ก้อยจตุพรมาคนแรกเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ครูอ้อยกับพี่ๆนะคะ มา backpack ที่ Switzerland นะคะ มาทำบทเรียนทางไกลฟรีดีๆ ถึงทุกคนนะคะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ ตอนนี้นี่คือเอ่อเราขึ้นมาบนภูเขาที่สูงมากพอสมควรครึ่งทางนะคะ ระหว่างที่กำลังจะได้ยินชัดนะคะ ได้ยินชัดนะคะ คุณเบนบี คราวนี้ ระหว่างที่เราอ่ะกำลังจะรอขึ้นต่อไปยังสูงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ครูก็มาไลฟ์ถึงพวกเราก่อน วันนี้พอครูมาถึงอะค่ะ ทุกคนบอกว่า ฝนเนี่ยตกมาตลอดเลย แต่วันนี้พอเรามาถึงอะค่ะ แสงอาทิตย์ก็ส่องมา พวกเราดูนะคะ เย้ พวกเราดูสิคะ แสงอาทิตย์สาดส่องอย่างสวยงามมากที่สุดเลยนะคะ แสงอาทิตย์ส่องอย่างสวยงามมากๆ ส่องสวยงามมากที่สุดเลย ครูส่องให้พวกเราดู นี่ พวกเราได้อยู่กับครู แล้วก็พี่ๆทีมโค้ช ใช่ค่ะ สร้างปาฏิหาริย์มากๆนะคะ ไม่ว่าเราครูจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ครูส่งความรักถึงพวกเราทุกคน เพื่อบอกเราว่าเราเป็นที่รักเสมอ สวัสดีค่ะหมวยแซม ขอให้ลูกแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กเทวดาที่มาตอนคุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติธรรม ดีใจค่ะเจเจเซกิ ดีใจที่มาทันนะคะ ครูมาส่งความรักถึงพวกเราทุกคน ท่ามกลางพื้นที่ถ่ายทำที่ยากลำบากนิดนึงนะคะ แต่เราก็บุกมา สวัสดีค่ะน้องเกด บุกมาถ่าย วิดีโอดีๆให้กับพวกเราทุกคนได้นะคะ วันนี้สิ่งที่ครูจะบอกพวกเราก็คือว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นแสงสว่างให้ชีวิตตัวเอง No matter what happened be your own sunshine ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นแสงสว่าง เป็นแสงอาทิตย์รุ่งอรุณยามเช้าให้กับชีวิตของเราเองนะคะ ใช่ค่ะ อากาศดีมากค่ะ ปรมาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อคิดในวันนี้นะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นแสงสว่างให้ชีวิตของเราเอง เย้ เพราะฉะนั้นครูรู้นะคะว่าพวกเราหลายคนเนี่ย ก็ต้องเจอกับอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ ดังนั้นขอให้ภาพเนี้ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้กับพวกเราทุกคนว่า เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเราเอง เดี๋ยวดูซิว่า ครูจะสามารถที่จะ กล้องกลับด้านนะคะ หันกล้องกลับด้าน นี่พี่ต้น หันกล้องกลับด้านให้หน่อยนะคะ หันกล้องกลับด้าน เย้ เห็นครูอ้อยอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เห็นครูอ้อยอีกด้านหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน <laughs> ที่ no you're not <laughs> don't worry เพราะฉะนั้นครู <laughs> เอ่อครูมาไลฟ์ให้กับพวกเราทุกคนเห็นนะคะว่าเราเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเราเอง พี่โค้ชโผล่มาหน่อยค่ะ วิดีโอแห่ง ประวัติศาสตร์นะคะในวันนี้ วิดีโอแห่งประวัติศาสตร์ในวันนี้ ว่าเราไต่เขากันขึ้นมาสูงมากนะคะ แก๊ง backpack ของเรา แก๊ง backpack ของเราขับรถเองทำกับข้าวเอง อีกทีมหนึ่งของเรายังขึ้นมาไม่ถึงใช่ไหมคะ เราเอ๊ะยังมาไม่ถึงเนาะพี่หนุ่ยเนาะนี่พี่หนุ่ยโผล่เข้ามาเร็วพี่หนุ่ยโผล่เข้ามาอ่ะพี่เจนโผล่เข้ามา เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้อคิดในวันนี้นะคะ เอ่อให้เราหนึ่งคือ be your own sunshine ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเราเอง ข้อที่สองก็คือเมื่อไหร่ที่เราได้รับอะไรดีๆ เราจะทำประโยชน์เสมอ พวกเราจะจำได้ดีนะคะ เวลาที่ครูอ้อยไปที่ไหนสนุกสนุกสวยๆ หรือดีๆ ครูก็จะส่งภาพดีๆ ไปถึงพี่ปุ๊ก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 สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้น ส่งภาพนี้มานะคะอย่างสวยๆ พี่พี่ต้นพี่ต้นลองช่วยหันดูหน่อย นี่ค่ะ พวกเราดูสิคะ โห นู่นนู่นนู่นถ่ายพี่ไอซ์ในกระเช้า พี่ไอซ์กำลังอยู่ในกระเช้า พี่ต้นเห็นพี่ไอซ์ในกระเช้าไหมคะ เย้ พวกพี่ๆกำลังขึ้นกระเช้าไต่เขากันขึ้นมาอีกทีมหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่พวกเราได้มาท่องเที่ยวกับครูนะคะ พี่ต้นฉายภาพให้อยู่ โห มาเที่ยวด้วยกันสนุกไหมคะ แปลว่าเรื่องนี้บอกให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราเราจะเห็นเทือกเขาแอลป์หิมะปกคลุมสีขาวอยู่ด้านหลัง เมื่อไหร่ที่เราได้รับอะไรดีๆ เราจะทำประโยชน์เสมอ เมื่อไหร่ที่ครูอ้อยไปเที่ยวสนุกสนาน ไปเห็นภาพอะไรดีๆ ครูก็จะนึกถึงพวกเรา แล้วก็ส่งภาพนี้ให้พวกเราเสมอ พวกเราดูสิคะ ข้างหลังอ่ะเหมือนสวงสวรรค์เลยนะคะ ครู คิดถึง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรามากอะค่ะ เดือนนี้ครูมาทำบทเรียนฟรีทางไกลที่นี่ เป็นพื้นที่ที่พระองค์ท่านน่ะ ใช้ชีวิตในตอนเด็กอยู่ที่ประเทศนี้ แล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าเป็นประเทศที่เหมือนกับว่า Switzerland เป็นประเทศที่เหมือนเกิดมาเพื่อให้พระองค์ท่านน่ะเติบโตอยู่ในสถานที่ที่สวยงามที่สุดจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ต่อนะคะกลับมาที่พวกเรา เพราะฉะนั้นอ้าวสวัสดีค่ะคุณทันพิสิทธิ์สวัสดีค่ะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะจดจำไว้เสมอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นแสงสว่างที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเราเอง No matter what happened be your own sunshine นะคะ เป็นแสงสว่างของตัวเองเสมอ สอง เมื่อไหร่ที่ได้รับอะไรดีๆ จะต้องส่งสิ่งดีๆนั้นส่งมอบให้กับคนอื่น ส่งมอบให้กับผู้อื่นด้วย เราจะยิ่งมีความสุข พี่พี่ๆพวกเราทุกคนสวยไหมคะ บรรยากาศงดงามมากเลยนะคะ แล้วพอแสงสว่างในใจของเราปรากฏนะคะ แสงสว่างภายนอกก็จะปรากฏ เมื่อวานพวกพี่ๆที่มาถึงที่ประเทศนี้ที่ Switzerland ก่อนครูอะค่ะก็จะบอกว่าโอ๊ยก่อนครูอ้อยมาฝนตกแล้วก็หนาวมากเลยพอวันนี้ครูมาถึงอะค่ะเอ่อพระอาทิตย์ก็ส่องแสงพวกเราดูน้ำในทะเลสาบสิคะสวยมากเลยใช่ไหมคะ ใช่รู้สึกเหมือนเราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทุกคนเลยอย่างยอดเยี่ยมมากนะคะครูพาพวกเรามาเที่ยวด้วยกันแปลว่าเรื่องนี้บอกเราว่าอะไรคะเมื่อไหร่ที่เรามองหาสิ่งดีๆเราก็จะมองเห็นสิ่งดีๆเสมอ เมื่อไหร่ที่เรามองหาสิ่งดีๆเราก็จะมองเห็นสิ่งดีๆเสมอ เรามองหาภาพที่สวยงามเป็นกำลังใจให้กับเราเรามองหาคำที่สวยงามเป็นกำลังใจให้กับเราเราก็จะรับสิ่งดีๆเสมอ พวกเราทุกคนนะคะเสพแต่ภาพที่ดีความคิดที่ดีคำพูดดีๆจิตใจเราอะค่ะก็จะมีความเข้มแข็ง ชีวิตอะสั้นนิดเดียวนะคะสวัสดีค่ะเบบี้เอมมี่อมราพรนะคะพี่เบบี้พี่เบบี้ก็เข้ามาด้วยวันนี้พวกเรามาน้อยนาว่ายังไงเอพัชรนันท์ ใช่ค่ะ You are my sunshine เหมือนกันค่ะ พวกเราแต่ละคนก็เป็น sunshine ของครูนะคะ เราซาบซึ้งซึ่งกันและกันมากๆ ดูวิวด้วยกัน พี่พี่ต้นเห็นจากด้านหน้ากล้องเลยใช่ไหมคะ เรามาชมวิวด้วยกันไปพร้อมๆ สวัสดีค่ะพี่โอ เจ คิว สวัสดีพี่อีส เจ คิว นะคะ โอ้ สวยงามมากนะคะ เวลาที่เราทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยแล้ว ต้องจัดเวลามาพักผ่อน แล้วก็มาพักผ่อนแล้วก็มาทำอะไรดีๆ เย้ พี่พีมากันแล้ว พี่ไอซ์สวยเนาะ พี่ไอซ์พี่เชอรี่มาปรากฏตัวก่อนแล้ว เมื่อกี้ทุกคนปรากฏเข้ามาแล้วนะคะ เย้ ดูสิคะ วันนี้อากาศสวยงามนะคะ เราเชื่อมั่น เย้ พี่ไอซ์พี่เชอรี่พี่นัทมาแล้ว เราเชื่อมั่นนะคะว่ามันจะสวยงามท้องฟ้าแจ่มใส สวัสดีค่ะพี่แอนนกแอร์นะคะ อนุโมทนาที่ไปแจกพัด ที่งานพระบรมศพนะคะ สวัสดีพี่พลอยค่ะ ปาฏิหาริย์อยู่ตรงนั้นเสมอ แม้กระทั่งว่าปาฏิหาริย์ที่เราอ่ะได้พบกันได้คุยกัน มีปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆอ่ะอยู่ทุกมุมทุก corner สวัสดีค่ะพี่บิ๊กเกรียงไกรเออสบายดีนะคะ ไปเที่ยวสนุกไหมคะ ดังนั้นเรื่องนี้บอกให้พวกเราทุกคนรู้ว่ามีปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเนี่ยรอพวกเราอยู่ทุกมุมทุกอะไรคะ ทุกด้านในชีวิตเลยนะคะ ครูเกรงใจพี่ๆแล้วพี่ๆต้องรอครูแป๊บนึงนะคะ พี่ๆนะคะน่ารักแล้วก็เสียสละมากเลยค่ะ ยอมให้ครูเอ่อใช้เวลาทำบทเรียนทางไกล บทเรียนทางไกลวันนี้ครูบอกเรื่องอะไรไปบ้าง พวกเราลองสรุปเขียนสรุปขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ครูลงจากเครื่อง แล้วก็มาตะลุยทำไลฟ์กันเลย บทเรียนทางไกลวันนี้หนึ่ง หนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นแสงสว่างในชีวิตของเราเสมอ สอง เมื่อได้รับอะไรดีๆ ยิ่งส่งมอบต่อสิ่งดีๆต่อไปนะคะ สาม เมื่อเรามองหาสิ่งดีๆ เราก็จะมองเห็นสิ่งดีๆเสมอ สำหรับพวกเราทุกคน โอ้โห ดูสิคะ พวกเนี้ยค่ะ แอบไปทำอะไรคะ นู่นค่ะ นู่น นู่นค่ะ ไม่ได้สนใจเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกนี้นะคะไปแอบถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ แต่เราเผาเขาดูวิวดีกว่านะคะ ดูวิวต่อ นี่ค่ะ อย่างสวยงาม ครูอ้อยส่งภาพนี้มาให้พวกเรา เพื่อบอกเราว่า มีสิ่งสวยงามรอเราอยู่เสมอ มีปาฏิหาริย์รอเราอยู่เสมอ มีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอ มีความสวยงาม รอพวกเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าเสมอ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งชีวิตเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เพียงเราหันด้านที่ดีที่สุดเข้ารับมือ ครูขอให้พวกเราทุกคน โชคดี ได้รับสิ่งดีงาม มีความสุข ประสบความสำเร็จ รักษาใจในแดนบวกนะคะ รักษาใจไว้ในแดนบวก อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็สวยงามที่สุดเลย เห็นเทือกเขาแอลป์ด้านหลัง สวยงามนะคะ มองเห็น ด้านดีๆ มองเห็นด้านดีๆ ให้ทุกคนมองเห็นปาฏิหาริย์ที่รอเราอยู่เสมอ รอเราอยู่ทุกที่ทุกเวลานะคะ ครูช่วยหันกล้องไปมา ให้ทุกคนได้ซึมซับ ภาพนี้ไว้บอกเราว่ามีสิ่งดีงามรอเราอยู่เสมอ มีสิ่งดีงามรอเราอยู่เสมอ มีสิ่งดีงามรอเราอยู่เสมอ มีสิ่งดีงามอยู่ทุกที่ทุกเวลา ให้เรามองหาจึงมองเห็น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหันด้านที่ดีที่สุดเข้ารับมือ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดจึงจะปรากฏขึ้นมา สิ่งที่ดีที่สุดจึงสามารถปรากฏขึ้นมา ให้เสียงนี้ก้องอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน รักษาใจไว้ในแดนบวก เตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เปิดใจรับสิ่งดีๆ เชื่อมั่นในความดีงามเสมอ แปะใจไว้นะคะ กับสิ่งที่ดีงาม ครูคิดถึงพวกเราทุกคนนะคะ ดูความสวยงามนี้ไป แล้วก็ให้ใจของเราบอกเราเองว่า มีสิ่งที่สวยงามรอเราอยู่เสมอ เมื่อเรามองหาเราจึงมองเห็น เมื่อเรามองหาเราจึงมองเห็น เมื่อเรามองหาสิ่งที่ดีงาม เราจึงมองเห็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อเรามองหาสิ่งที่ดีงาม ในทุกที่ทุกเวลาเราจึงมองเห็นสิ่งที่ดีงาม มองหาจึงมองเห็น มองหาจึงมองเห็นนะคะ มองหาจึงมองเห็น มองหาสิ่งที่ดีงาม จึงจะได้รับสิ่งที่สวยงาม ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดที่ไหนก็ตามนะคะ มีสิ่งที่สวยงามและดีงาม รอพวกเราอยู่เสมออย่างยอดเยี่ยมที่สุด โอ้ เอาไม่ต้องเห็นหน้าครูอ้อยก็ได้ครูอ้อยมอมแมมอยู่ค่ะพี่ต้น ดังนั้นให้พวกเราเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งชีวิตเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ โฟกัสในการทำชีวิตเราให้ดี ใครเขาจะทำอะไรเป็นยังไงเรื่องของเขา เรามีหน้าที่ขัดเกลาตัวเรา เรามีหน้าที่ขัดเกลาตัวของเรา จัดการดูแลใจของเรา เราทุกคนนะคะ มีนิสัยที่เราขัดได้ทุกวันทุกเวลา ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเราเองได้เสมอ ทุกวันทุกเวลา ปรับเปลี่ยนนิสัยของเราทุกวันทุกเวลา เราก็ปรับของเราไปเรื่อยๆ ใครเขาจะว่าเราดีหรือเราไม่ดี เราก็น้อมรับไว้แล้วเราก็ปรับของเรา ปรับของเราไป ปรับของเราไปทุกวันนะคะ และขอให้ทุกคนได้รับความสุข ได้รับสิ่งที่ดีงาม สำหรับวันนี้ครูอ้อยผจญภัยขึ้นเขาไปอีก อีกขั้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วครูจะมาส่งภาพหาพวกเราเรื่อยๆ ยินดีค่ะพี่รุธสำหรับการส่งความสุขในวันนี้ แล้วพบกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วพบกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ